จากพื้นดินสู่ผิวน้ำ ประวัติศาสตร์การไล่ล่าสถิติโลกความเร็วที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต เคยสงสัยไหมว่าทำไมมนุษย์เราถึงได้หลงไหลในความเร็วกันขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นบนบก ในอากาศ หรือแม้กระทั่งบนผิวน้ำ เราพยายามผลักดันขีดจำกัดให้สูงขึ้นเสมอ แต่มีการแข่งขันหนึ่งที่อันตรายกว่าการแข่งขันอื่นใดทั้งหมด สถิติที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในความท้าทายที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์วงการกีฬา นี่คือมหากาพย์ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรม ความกล้าหาญ และบางครั้งก็ต้องแลกมาด้วยโศกนาฏกรรม สถิติได้บอกเล่าเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เป็นต้นมา กว่าครึ่งหนึ่งของผู้ที่พยายามทำลายสถิตินี้อย่างเป็นทางการ ต้องจบชีวิตลงกลางผืนน้ำ และใจกลางของเรื่องราวทั้งหมด คือปริศนาที่ยังคงอยู่มานานเกือบครึ่งศตวรรษ สถิติที่ชายคนหนึ่งสร้างไว้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ซึ่งยังไม่มีใครสามารถทำลายลงได้อีกเลย ก่อนที่การแข่งขันอันดุเดือดจะเริ่มต้นบนผิวน้ำ สมรภูมิแห่งความเร็วได้ปะทุขึ้นบนพื้นดินก่อน ในยุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ ความเร็ว สองร้อย ไมล์ หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือกำแพงที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ทั้งในเชิงวิศวกรรม และในเชิงจิตวิทยา มันคือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เทียบเท่ากับการทะลุกำแพงเสียงในยุคต่อมา และชายผู้ที่ทำในสิ่งที่โลกต้องจดจำได้สำเร็จคือ เซอร์ เฮนรี่ ซีเกรฟ วีรบุรุษสงคราม และนักแข่งรถชาวอังกฤษผู้กล้าบ้าบิ่น ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด ณ ชายหาดเดโตนา รัฐฟลอริดา เขาได้ขับรถยนต์ที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษชื่อว่า ซันบีม หนึ่งพัน แรงม้า หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่า The Slug หรือเจ้าทาก เพราะรูปทรงที่ยาวและแปลกตาของมัน รถคันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์รถยนต์ธรรมดา แต่มันคืออสูรที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เครื่องบิน Sunbeam Matabili วี สิบสอง ขนาด ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรถึง สอง เครื่อง และที่น่าเหลือเชื่อไปกว่านั้นคือ เครื่องยนต์คู่นี้มีประวัติศาสตร์โชกโชน พวกมันเคยถูกติดตั้งอยู่ในเรือเร็วที่จมลงในการแข่งขันที่อเมริกา ก่อนที่จะถูกกู้ขึ้นมา ส่งกลับอังกฤษ และถูกปลุกชีพขึ้นมาใหม่เพื่อภารกิจนี้ และแล้วเจ้าทากก็ได้แสดงพลังของมัน มันพาซีเกรฟทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วเฉลี่ย สองร้อยสามจุดเจ็ดเก้า ไมล์ หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาได้กลายเป็นมนุษย์คนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ขับยานพาหนะบนพื้นดิน ทะลุ สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง ความสำเร็จนี้ทำให้เขาเป็นวีรบุรุษของชาติ และมันก็ได้จุดประกายความทะเยอทะยานครั้งใหม่ของเขา การเป็นเจ้าแห่งความเร็วทั้งบนบกและบนผิวน้ำ หลังจากพิชิตแผ่นดินแล้ว ซีเกรฟได้หันมาท้าทายผืนน้ำทันที ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ณ ทะเลสาบวินเดอร์เมียร์ ด้วยเรือ Miss England ทู ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ เขาสร้างสถิติโลกความเร็วทางน้ำครั้งใหม่ได้สำเร็จ ที่ความเร็ว เก้าสิบแปดจุดเจ็ดหก ไมล์ต่อชั่วโมง และยังเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำความเร็วเกิน หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงบนผืนน้ำ แต่ด้วยความไม่พอใจในสถิติ ซีเกรฟตัดสินใจวิ่งเที่ยวที่สามเพื่อทำความเร็วให้สูงขึ้นไปอีก และนั่นคือการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเขา เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เรือของเขาก็พุ่งชนกับวัตถุใต้น้ำและพลิกคว่ำที่ความเร็วสูง อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา แม้เขาจะจากไป แต่สถิติของเขาก็ได้รับการยืนยัน ซีเกรฟกลายเป็นบุคคลแรกและคนเดียวที่ครองสถิติความเร็วสูงสุดทั้งบนบกและทางน้ำพร้อมกัน แต่มันก็เป็นชัยชนะที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกเห็นว่า การไล่ล่าสถิติบนผิวน้ำนั้น อันตรายถึงชีวิต ทีนี้เกมมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเทคโนโลยีเครื่องยนต์ไอพ่นจากเครื่องบินขับไล่ถูกนำมาปรับใช้กับเรือ ชายที่โดดเด่นที่สุดในยุคนี้คือโดนัลด์แคมเบลจากสหราชอาณาจักร เขาไม่ใช่แค่นักแข่ง แต่เป็นทายาทแห่งราชวงศ์ความเร็ว ผู้สานต่อตำนานของพ่อเซอร์มัลคอมแคมเบล โดนัลด์แคมเบล และเรือไฮโดรเพลนสีน้ำเงินในตำนาน BluebirdK เซเว่น ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเร็ว เขาใช้เรือลำนี้สร้างสถิติโลกถึง เจ็ด ครั้งในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าห้า ถึง หนึ่งเก้าหกสี่ ผลักดันความเร็วจาก สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปจนถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตร หรือ สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามสาม ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ความหลงใหลในความเร็วของเขาก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดที่น่าเศร้า ในวันที่ สี่ มกราคม ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ณ ทะเลสาบคอนิสตัน ขณะที่เขากำลังพยายามทำลายสถิติของตัวเองอีกครั้ง เพื่อทะลวงกำแพงแห่งเกียรติยศที่ สามร้อย ไมล์
First run
หรือ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ninety-seven miles per hour.
ในการวิ่งเที่ยวแรก เขาทำความเร็วได้ เก้าสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง แต่แทนที่จะรอให้คลื่นสงบลง แคมเบลตัดสินใจหันเรือกลับทันที เพื่อวิ่งรอบที่สอง
Four minutes later,
และนั่นคือการตัดสินใจที่นำไปสู่หายนะ
not
ขณะที่เรือทำความเร็วเกิน สามร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง มันได้พุ่งเข้าปะทะกับคลื่นที่ตัวเองสร้างขึ้น หลักอากาศพลศาสตร์ที่เคยช่วยให้เรือวิ่งได้เร็ว กลับกลายเป็นศัตรูตัวร้าย เรือ BluebirdK เซเว่น ถูกผลักดันจนเกินขีดจำกัดการออกแบบของมัน หัวเรือเชิดขึ้น ลอยเหินขึ้นไปในอากาศ ก่อนจะตกลงมากระแทกผิวน้ำอย่างรุนแรงจนแตกเป็นเสี่ยงๆ โศกนาฏกรรมครั้งนั้น ได้ฆ่าชีวิตของโดนัลด์แคมเบลไป และทำให้บัลลังก์เจ้าความเร็วว่างลงอีกครั้ง หลังจากโศกนาฏกรรมของแคมเบล ก็ถึงคราวของชายชาวอเมริกันที่ชื่อลีเทเลอร์ เขาคือตัวแทนของวัฒนธรรม hot rod ไม่ยอมแพ้และมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละ เขาเคยรอดชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรง ที่ทำให้เขาเสียดวงตาไปหนึ่งข้าง แต่เขาก็ยังกลับมาเพื่อไล่ล่าความฝัน เทเลอร์เฝ้ารอโอกาสนี้มานาน และในอีก หก เดือนต่อมา ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเรือไอพ่นของเขาที่ชื่อฮัสเลอร์ เทเลอร์ก็สร้างสถิติโลกครั้งใหม่ได้สำเร็จ ที่ความเร็ว สี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร หรือ สองร้อยแปดสิบห้าจุดสองสอง ไมล์ต่อชั่วโมง ลีเทเลอร์กลายเป็นราชาคนใหม่แห่งความเร็วทางน้ำ และสถิติของเขาก็ยืนยงอยู่นานถึง สิบเอ็ด ปี เขาได้สร้างมาตรฐานใหม่ ที่ใครก็ตามที่อยากจะทำลายสถิติ ต้องไปให้เร็วกว่านี้ให้ได้ และนี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดเดินทางมาถึงชายที่ไม่มีใครคาดคิด KenWarby จากออสเตรเลีย ต่างจากคนอื่นในประวัติศาสตร์ KenWarby ไม่ใช่มหาเศรษฐี หรือนักแข่งที่มีผู้สนับสนุนรายใหญ่ แต่เขาเป็นวิศวกรเครื่องกล ผู้มีความฝันและความหลงใหลในความเร็วมาตั้งแต่เด็ก เขาเริ่มต้นโปรเจกต์ Spirit of Australia ในสวนหลังบ้านของตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาออกแบบและสร้างเรือด้วยตัวเอง โดยใช้วัสดุหลักเป็นไม้อัดและไม้ รวมถึงวัสดุอื่นๆในท้องถิ่นที่หาได้ ส่วนหัวใจของเรือ เขาไปประมูลเครื่องยนต์ไอพ่น Westinghouse เจ สามสิบสี่ ที่ปลดประจำการมาจากกองทัพอากาศออสเตรเลีย ในราคาเพียง หกสิบห้า ดอลลาร์เท่านั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาได้ทำลายสถิติของลีเทเลอร์ลงได้สำเร็จ แต่นั่นยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของเขา และในวันที่ แปด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ณ เขื่อนโบเวอริง KenWarby ก็ได้ทำในสิ่งที่โลกต้องจารึก เขาขับ Spirit of Australia เรือไม้ที่เขาต่อเองกับมือ ทะยานผ่านผิวน้ำ สร้างสถิติโลกใหม่ที่ความเร็ว ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตร หรือ สามร้อยสิบเจ็ดจุดหก ไมล์ต่อชั่วโมง สถิตินี้ไม่เพียงแต่ทำลายสถิติเดิมอย่างราบคาบ แต่มันยังเป็นครั้งแรกที่มนุษย์ทำความเร็วบนผิวน้ำเกิน สามร้อย ไมล์ และ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเป็นทางการ และที่สุดยอดไปกว่านั้นคือ สถิติที่สร้างจากเรือไม้ในสวนหลังบ้านลำนี้ ยังไม่มีใครสามารถทำลายได้อีกเลยตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบห้า ปี เรื่องราวของ SpiritOfAustralia บอกเราว่า บางครั้งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีที่ซับซ้อนที่สุด หรือเงินทุนมหาศาลเสมอไป แต่มันเกิดจากความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ ความหลงใหล และความกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ จากเรือไม้ในสวนหลังบ้าน กลายเป็นตำนานที่ยังไม่มีใครลบได้ คือบทพิสูจน์ว่า หากมีความตั้งใจมากพอ เราก็สามารถทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริงได้ ปัจจุบัน เรือ SpiritOfAustralia ลำประวัติศาสตร์ ได้ถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การเดินเรือแห่งชาติออสเตรเลียในซิดนีย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังต่อไป ประวัติศาสตร์ของการไล่ล่าความเร็วทางน้ำสอนให้เรารู้ว่ามันคือการเดินทางที่ยาวนาน และเต็มไปด้วยความเสี่ยง จากเรือพลังไอน้ำมาสู่เครื่องยนต์สันดาปจนถึงยุคไอพ่นที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต แต่ท้ายที่สุดแล้ว สถิติที่ยืนยงที่สุดกลับไม่ได้มาจากทีมที่ใหญ่ที่สุด หรือใช้เงินมากที่สุด แต่มาจากชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีเพียงความฝัน ความรู้ทางวิศวกรรม และสองมือของเขาเอง เรื่องราวของ KenWarby จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นบทพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่ของพลังแห่งความมุ่งมั่นของมนุษย์เรานั่นเอง ทุกวันนี้สถิติของเขายังคงเป็นเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็น ความพยายามทำลายสถิติอย่างเป็นทางการสองครั้งหลังจากนั้น จบลงด้วยการเสียชีวิตของนักขับทั้งคู่ แต่เปลวไฟแห่งความทะเยอทะยานยังไม่มอดดับ ลูกชายของ KenWarby และทีมอื่น ๆ ทั่วโลกยังคงพัฒนาเรือลำใหม่ เพื่อท้าทายกำแพงนี้คำถามจึงยังคงอยู่ ใครจะเป็นคนต่อไป ที่จะกล้าพอที่จะจารึกชื่อของตัวเอง ลงไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่อันตรายที่สุดนี้